สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็พ้อกันตอนเช้าเนาะค่ะ สวยๆ จักหน่อย ออกมาสวนค่ะ ออกมาสวนยางเนาะมื้อนี้เนาะ บรรยากาศก็ร่มรื่นคือเก่าล่ะค่ะ มาทำงานในสวนเนาะค่ะเนาะ ก็ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะเด้อ ที่เข้ามาชม กดติดตามก็ได้ จากลูกอีสานบ้านนาเนาะค่ะ อันนี้ก็สิพาไปชมเบิ่งเห็ดละโงกเนาะค่ะ ฝนตก ฝนตกงวดแรกเนาะค่ะ ก็ออก ยังออกบ่หลาย <laughs> หัวก็เห็นออกเนาะค่ะ ที่ต้นยางที่เฮาปลูกไว้ ยางนาเนาะค่ะ ยางนา นี่แหละค่ะ ต้นนี้ ออกดีดี ลอยออก เจ้าของแทบสิบ่เห็นเลย เน่าถิ่ม แทนแทนแทน <laughs> เพิ่งจะเห็นสองดอกเนาะค่ะ กูกปิกกีกอยู่นะ กำลังจะออกเนาะค่ะเนาะ อีกจักหน่อยก็คงจะออกต่อไปอีกอยู่ แต่ว่ามื้อนี้ก็พามาเบิ่งซื่อ แต่ว่าบ่ทันเก็บเนาะค่ะ เอาให้ออกหลายๆ ก่อน จั่งสิเก็บ ต้นนี้ออกธรรมชาติอยู่ค่ะ ปลูกไว้บ่หลาย แต่ว่าออกธรรมชาติ เดี๋ยวก็คงออกอีกเนาะค่ะ อันนี้คือป่าหวายน้อยอยู่สวนยางเนาะค่ะ อันนี้ก็คือยางอีกต้นหนึ่งเนาะค่ะ ต้นนี้ตั้งใจปลูกไว้เลยค่ะ ยังบ่ทันเห็นเลย เห็ดละโงก ถ้าเกิดนี่ก็คงจะบ่แม่นธรรมดาละค่ะ ตรงนี้ก็ปลูกไว้เลยเนาะค่ะเนาะ แต่ว่ายังบ่ทันเห็น ตรงนั้นเห็นผลแล้วเนาะ ปลูกแน่บ่ปลูกแน่เกิดธรรมชาติเองค่ะต้นนั้น ค่ะ ก็ขอสวัสดีแค่นี้เด้อค่ะเด้อ พามาเบิ่งเห็ดละโงกค่ะ เอาไว้คลิปหน้าจะพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ